ประเทศไทยเนี่ย ได้ขึ้นอันดับหนึ่งของอุบัติเหตุทางถนนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมูลนิธิผู้บริโภคและเครือข่ายผู้บริโภคทั่วประเทศเนี่ยเราจึงมาชวนกันรณรงค์นะฮะ ในงานหยุดซิ่งมาวิ่งกันเถอะ ถามว่าทำไมเราต้องมาวิ่ง วิ่งเนี่ยเพื่อออกกำลังกายส่วนหนึ่งแล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือวิ่งเพื่อรณรงค์ให้เกิดกองทุนชดเชยเหยื่อผู้ประสบภัยท้องถนน เหยื่อณวันนี้เนี่ยจากที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคและเครือข่ายช่วยกันรณรงค์เนี่ยจะเห็นว่า กว่าจะเสร็จสักคดีหนึ่งเนี่ยใช้เวลายาวนานมาก ทุกข์ร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนที่เป็นเหยื่อมากมาย เราจึงอยากให้มีกองทุนเยียวยาเหยื่อพวกนี้ คือไปช่วยเขาเบื้องต้น ให้เขาเนี่ยหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมที่มันสาดซัดเข้ามา ให้เขาพ้นทุกข์ทรมานณเวลานั้น จริงๆเรามีกองทุนของกระทรวงคมนาคมนะ แต่ว่ากองทุนของรัฐที่ไปจากภาษีประชาชนเนี่ยเขาถึงได้ยากมาก นั้นเรามารณรงค์มาลงทะเบียนวิ่งกันนะฮะคนละ500 บาท นอกจากคุณได้เสื้อสวยๆนี้ คุณยังได้ร่วมกันทำบุญในการรณรงค์จัดตั้งกองทุน เพื่อชดเชย อย่าประมาทนะฮะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะเป็นเหยื่อบนท้องถนนเมื่อไหร่ ขอบคุณค่ะ